วันนี้ชวนทำผัดซีอิ๊วหมูค่ะ ก่อนอื่นหมักเส้นด้วยซีอิ๊วดำ จะได้สีที่ต้องการ เส้นจะได้ไม่ติดกันตอนนำไปผัด แปะสูตรไว้ให้แล้วนะจ๊ะ ทำตามวิดีโอได้เลยนะ นำหมูลงไปผัดให้สุกประมาณ 80% ก่อน แล้วค่อยนำกระเทียมลงผัด ตามด้วยไข่ได้เลยจ้ะ เพราะสองอย่างนี้สุกเร็วมาก ผัดซีอิ๊วถือว่าเป็นท็อป 10 อาหารไทยที่ฝรั่งชอบเลยนะ ตามด้วยเส้น แล้วปรุงรสได้เลย น้ำตาล ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสหอยนางรม ถ้าใครชอบเปรี้ยว ใส่น้ำส้มสายชู หรือมะนาว ช่วยตัดรสได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ขึ้นรถเลย
คะน้านำไปลวกก่อน ค่อยมาผัด คะน้าจะได้สุกทั่วถึง เคล็ดลับความอร่อย ผัดไปเรื่อยๆจนแห้ง ให้เส้นไหม้นิดหนึ่ง แล้วจะอร่อยมากๆเลย สุดท้ายตามด้วยพริกไทย พร้อมเสิร์ฟจ้า